ได้เหรียญเสมาล่อเก่าครับ สวยๆตรงนี้ สวยมากเลยครับเหมือนกับ เสมารอเก้าครับ รายการที่เก้าพอหลวงล่อเก่าห้องนี้แหละครับ นี่ครับ ได้มาเหรียญหนึ่ง ครับ น่าสะสมมากเลยครับ ขอบตัดก็สวยครับ นี่ครับ นี่ครับ แน่นอนนะครับองค์นี้ นี่ครับ สวยงามมากครับ ได้มาอีกเหรียญหนึ่งครับ นี่ครับ